สวัสดีครับเกม minecraft ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิว วันนี้นะครับผมจะมีรีวิว ม็อบทุกตัวในเกม minecraft นะครับ ว่าม็อบทุกตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะ ใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเองและอย่าลืมไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลย let's go ซึ่งเอาล่ะคือผมมีอาวุธด้วยนะในการจัดการในพวกนี้นะเพื่อมันจะไม่ดูกีดหูกีดตาเป็นหน่อยเลยนะ มาเริ่มมันที่กล่องแรกนะ คุณเห็นได้เลยว่ามันมีสองกล่องห้วนๆเลยนะ นั่นคือมันไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกนะ เอานะ จะเอาตัว basic มาก่อนเลย จะเอาตัว basic ตัวแรกไก่ เป็นไก่ปกติเลยสามารถฆ่าและกินได้ มีอยู่แค่การสำคัญคือดบ แป๊บหนึ่ง เอากล่องนู่นมาก่อน เอากล่องเก็บขยะมาก่อน ไปอยู่ที่เดิมไป กล่องเก็บขยะมา อยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง โอเคสักที เอาไป ตัวที่สองก็น่าจะเป็นแมว Bee Swarm Simulator ต่างหาก น้องน่ารักอ่ะไม่อยากฆ่าน้องเลย แต่เคยทำแต่ผมแพ้ผึ้งว่ะทุกทีว่ะน้อง จะปวดทรมานเหลือเกินเนาะ Bee Swarm Simulator วัว อันเป็นวัวปกติเลยนะ ไปไป ไปมึงไปมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย ขยะ สองชิ้นข้ามวัวแล้วก็ได้หนังวัวกับ เนื้อวัวนะครับ ซึ่งนะครับโยนทิ้งไปได้เลยนะครับไปตัวที่แล้วนะ ต่อไปนะสีตัวแรกเป็นหมูนะหมูปกติเลยนะ จะผลักลงลาวานะครับ ลงลาวาลงลาวา บนลงลาวา ลงลาวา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  ลงลาวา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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปโอเคแล้วเราก็ได้เนื้อหมูมาคือมันไม่ได้แบบอะไรนะมันไม่ได้หาหมูด้วย ต่อไปนะแกะใช่แกะ จะตีลงลาวานะครับผม อยู่ในนี้เลยนะ มันมีสิทธิ์เอาชีวิตรอด มันดอกผลแก่กันเนื้อแกะนะครับ มันสูงสุดที่แค่3อย่างปะ แกะซ้ำ ค่ะ ตัวต่อไปเป็น หมาโอเคไหมค่ะ รักหมา มีคนลงฆ่าอย่างด่วนเลยแหละ ไม่ต้องให้มันมาทนทุกข์แบบนี้หรอก มาเสร็จมันก็เลยได้ปลาที่มันกินเข้าไป ซึ่ง ตอนคืนแล้วปลาไปตอนเช้าก่อน แล้วน้องหมาเป็นอันตราย แต่เสกมาเพิ่ม เสกมาเป็นเพื่อนอีกอ่ะ ไป เดี๋ยวเดินลงบ่อลาวานี่ล่ะอันตราย มาตัวต่อไป เริ่มเป็นพวกตัวที่โจมตีได้นะนายพวกนี้เนี่ย ตัวแรกน่าจะ แมว และป่า รีบเลยรีบตายอย่างไวเลย อะไรเป็นคนเสกมึงว่ามึงจะตายเหรอ แมว อันนี้ป่ะไอแคท มันเป็นแคท มอวัวเห็ดวัวเห็ด สุเผ็ดเหรอ สุเผ็ด จบ ตำนานวัวที่ เป็นอมตะ
ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับมาลุ้นกันครับนี่คือผู้แข่งขันวัยรุ่นคนที่3ในขณะที่เก้าอี้มีเจ้าของหมดแล้วเขาจะได้ชิง
ป่าไม่โดนด้วยช่างมันเถอะ
ลงคะแนนตัดสินครับ
สปอนซ้ำเอาโง่อีก อะไร นกแก้ว เฮ้ยมันกลายเป็นสวนสัตว์แล้วนี่เฮ้ย อะไรกระต่ายมึงกระต่ายจัดการมันเลยพวก การเลยจัดการมันเลย อันนี้แรบบิทปะเนี่ย โอเคแรบบิท ที่เป็น ลามะโอ้โหเลยเขาว่าเลือดเยอะเลยเลือดเยอะ เลือดเยอะ เลือดเยอะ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 เลย ตายซะ แอมไม่ต้องสงสัยนะคือแบบอะไรคือมันเป็นแบบ ซีรีส์เจ้าแห่งนักรบเอง แบบคุย ปล่อยมันไปดีเพราะว่าไม่ปล่อยอ่ะกูโยนใส่ กูโยนใส่ กูโยนใส่ โยนใส่ โยนใส่ โยนใส่อ่ะ เดี๋ยวกลับมาละ ต่อไป ลงไปสิว่าเฮ้ย ทำไมมันใหญ่ๆหน่อยกว้างๆหน่อย มันก็ต้องเว้ยมึงมาอยู่ ตรงมึงมาอยู่ด้านบนเลยไป ตัวนี้พัฒนาตายนะไป โอ้โหเหล็กเยอะเลยพาสอง มา เธอจะทำให้จบภายในนั้นเดียวนะไม่ได้แน่นอน ปลา ปลา ปลากระดูก นี่มากระดูกของจริง ลามะ ลามะ ลามะอันนี้คือลามะของแท้เลยไป โยนขึ้นไป เสียงก็กลัวเลยวะอันนี้ก็มาเข้าใจได้
เก้าอี้ตัวที่ว่างอยู่นะครับเป็นของน้องมัดครับเชิญครับ
นี่ปลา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  double ลามะ double ลามะ มา speedrun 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 เลย speedrun เลย speedrun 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 เต็มตัวแล้ว เออ มา โอ้ น้องอ้วน 10 สิ่งมีชีวิต ที่มันพิษร้ายแรงที่สุดในโลก เดี๋ยวเรากินปลาเผา เฮ้ยน้องโลมาจ้า นั่นแหละ สัตว์น้ำต้องเพเลยนี่หว่า แพนด้า ใช้วิชากังฟูแพนด้าดิ จิ้งจอกแดง กูไม่ชอบมึงอย่างแรงเลยแหละ แพะ แล้วตกไปตอนไหนวะน่ะ อะไร โอ้ สิ่งชีวิตที่เลือดเยอะที่สุดในเกม โอเค มันเลือดเยอะที่สุดในเกม ลามะเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ เจอมาแล้วลามะ เออ ลูกออส ฟอก เอ้ย ก๊อบ ก๊อบ เออ กบ กบ เออ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย อย่า อย่า อุ้ย เมื่อกี้เผลอตีน้องไปแล้ว โอ้ย เชี่ย กูเผลอเสกเหี้ยอะไรมาเนี่ย กูเสกตำนาน กูเสกความชิบหายมาเลยเนี่ย อุ้ย เสกความชิบหาย อะไรวะเนี่ย ความชิบหาย วายบอด มันไม่ตาย เสกอะไรมาเดี๋ยววอร์เดนเหรอ โอ้โห ต้องฆ่ามันอย่างด่วนเลย โกเลม โกเลม เอาไข่โกเลมมาหน่อยดิ โกเลมช่วยเราได้ เชื่อ เสก เสก หนึ่ง สอง จัดการมัน เปิดเสกภัยพิบัติระดับจักรวาลมานี่ ตัวอู้โอเค ขอบคุณมากเพื่อนกดเลมจะรักษาแผลให้ เป็นหมอ พยาบาล มันหมอเก่า ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย เมื่อกี้มันเพิ่งเสกตัวหายนะมา เมื่อกี้มันเพิ่งเสกตัวหายนะมาทำอะไร หายนะจริงๆอะ วอร์เดนนะมันหายนะไหมล่ะ ระดับวอร์เดน โหดกว่ามังกรโหดกว่าวินเทอร์ ไม่อันนั้นก็จะเกินจริงไป ผลักมันไม่ได้ โอ้ยตัวอะไรมาเนี่ย สอยล่วงกลางอากาศ มึงไม่สอยล่วงกลางอากาศ สั่งสอน ต้องสั่งสอน สั่งสอนให้สั่งสอน ไอ creeper Wither skeleton กูบอก Wither โครงกระดูกธรรมดา ตัวชูสติก โอ้ชิบเปรต Silverfish โครงกระดูก skeleton ทำไมมึง อ๋อลืมไปกันไฟดีกว่า เหลือมันเองไปเลยละมะ อยู่เป็นเพื่อนลามาไปหน่อย โอ้โหตัวต่อไปนี่ หวังว่าคงจะได้เป็นตัวเล็กกันนะ ตัวไปหวังว่าจะได้เป็นตัวเล็ก ยับสลามตัวใหญ่ด้วย มึงมาสิ มึงมาสิมึงมาสิ เนี่ยเราโกเลมกูจัดการอยู่อะ spider จากอย่างดี spider ซอมบี้มึงไปตายก่อนเถอะ piglin นะตายมึงทนไฟนี่หว่า อันมึงก็ไปตายด้วยฝีมือของนี่เลยแล้วกันนี่โหดไหมล่ะ โหดติดไฟไว้ด้วย ซอมบี้ทางซ้ายสินะ ไอซอมบี้น้ำแล้วก็ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดพันตัวเหยื่อ ยังเอามิ้นเหนียวจากหัวไม่ได้เลย ต้องปรับให้เป็นตอนเช้านะ คืนพวกสัตว์มันอันตราย ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจเวอร์ชันเรืองแสง ตัวเดิม เพชร บิส เชี่ยนี่ กูฆ่าให้ฆ่าโอ้ยช่างมันเถอะมันจมน้ำตาย คุ้นชินดีเลย อึดจังวะอึดจังวะมันอึดจังวะ อึดจังวะ ปล่อยมันเถอะอึด ตาย คลิปนี้ยาวอยู่นะเนี่ย ยาวที่สุดเลยมั้ง ยาวที่สุดกี่นาทีวะ24ป่ะ24 ชั่วโมง มันตัวที่ผมไม่อยากเสกออกมา
ติดตามการดำเนินโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริด้านแหล่งน้ำและเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นวันที่ 2
มา
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี
ปวดมือละ
การติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ อะ ตัวสมะ มึงมาสลาม
โอภาสบำราชูปถัมภ์เลขาธิการกกร
มึงมาสลามมึงอย่าทำพี่เบิ้มมึงอย่า
อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่
พี่
รับฟังรายงานผลการดำเนินโครงการ
เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อย่าเพิ่ง ไม่จะฆ่าพี่เบิ้มมึงอย่าฆ่าพี่เบิ้มอย่าฆ่าพี่เบิ้ม
ซึ่งกรมชลประทานรับผิดชอบจัดหาน้ำให้หมู่บ้านห้วยน้ำขุ่นพื้นที่จัดสรรใหม่ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ช่วยเร็ว
ห้วยน้ำช้างบริเวณบ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่ที่ 17 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอ้แม่ฟ้าหลวงเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับอุปโภคบริโภคของราษฎรและสนับสนุนพื้นที่เกษตรภาคครัวเรือนในพื้นที่บ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วเสร็จในปี
โอ ย ตายตาย
ปัจจุบัน
ตาย
ทุนในการผลิตน้ำประปาให้แก่ราษฎร 3 หมู่บ้านได้แก่บ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่ที่
เหนื่อยไหม
1 หมู่ที่ 17 และหมู่ที่ 18 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงมีราษฎร
อะไร
1,255 ครัวเรือน
มึงอยู่ในนรกกันไฟอะเนี่ย
สนับสนุนพื้นที่เกษตรภาคครัวเรือน 100 ไร่ โอกาสนี้องคมนตรีได้พบปะราษฎรที่ได้รับประโยชน์และตรวจเยี่ยมโครงการ จากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการ
นี่มัน
กองร้อยทหารม้าที่ อำเภอแม่ฟ้าหลวง เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 55 ถุง ไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคง 6 หน่วยงาน ได้แก่ ฐานปฏิบัติการปางหลวงฐานปฏิบัติการปางหลวง
ปวดมือ
4 ฐานปฏิบัติการบ้านพญาไพร ฐานปฏิบัติการบ้านแม่หม้อ ฐานปฏิบัติการบ้านแม่หม้อ 1 กองร้อยทหารม้าที่ 1 และฐานปฏิบัติการแม่คำ กองร้อยทหารพรานที่ 3107 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศด้วยความเข้มแข็งเสมอมา
กับเวลาติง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 กันเลยติงกับเวลาติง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 กันเลย เราต้องการนี้ไปก่อน ธนาคาร อีกหลายตัวเลย แต่ตอนนี้รู้สึกปวดแขน เดี๋ยวนะไม่ทนไฟอ่ะ ปกติที่อยู่ในรถมันทนไฟหมดเลยนี่หว่า แล้วก็ไอตัวนี้ ตัว อะไรนะ มันมั่วนิดนึง ตัวต่อไป เป็น เบลด ต่อไปวิลเลเจอร์ ตัวต่อไป ไอตัวน่ารำคาญ ชาวเกอร์ ต่อไปโอ้ my god ต่อไปชาวบ้านปกตินี่แหละโอ้ยบัก เสกอะไรต่อไปอันนี้ ซึ่งมันกันไฟได้ไงไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ไม่ใช่กบเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคนละช่อง มันมาครับปกติไม่ใช่ไม่ใส่มัน
สะดวกบุญบันทึกเวลา
ตัวนี้
เจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2567
ตัวอะไร น่าเกลียด ชิบหาย ช่างมันมันไม่ทำอะไรหรอกมันต้องทำอะไรมัน
สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
อันนี้อารมณ์โกเลม
ชนประชาชนร่วมลงนามถวายพระ
ไม่รู้จัก
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิ
มันใครไม่รู้จัก
นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวง
<coughs> ว่าโตมึงเสกกูเสกตัวเชี่ยอะไรมาเนี่ย มึงเสกตัวเชี่ยอะไรมาเนี่ย มึงเสกตัวอะไรมาเนี่ย
หน่วยราชการ
เสกตัวอะไรมาเนี่ยโอ้
th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2567
โอ้เราเสกตัวดีมากมาซะด้วย
วันคล้ายวันประสูติ
ซอมบี้เพลเวล
กิติยา
ไอถูกคนไม่ค่าดีนี่
เทพยวดี กรมหลวง
สนใจจะแลกกันนี่
มหาวัชร
แลกกับหมัดต่อหมัด
ธันวาคม
ตัวอะไร นี่มันเพิ่งตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี่หว่า
ที่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
มันเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่อะ
ผู้บริหารและพนักงาน
ตัวนี้ครับ
กรุงเทพ
ทำอะไรได้ครับ
การวิทย์จำกัด
มันไม่ทำร้ายชาวบ้าน
และบริษัทในเครือกรุงศรี
ก็โอ้ยเฮ้ยเคยเห็นไอตัวนี้อยู่ ซึ่งตอนที่อาชีพกับพี่ผมก็เคยเห็นอยู่ในตัวเนี้ย แบบสนุกแบบเห็นมันแล้ว ฆ่ามันได้อะไรอ่ะ
จดหมายเหตุกรุงศรี
เอออย่างนั้นเลยฆ่ามันแล้วได้อะไร ได้ความว่างเปล่า
หลุมขุดค้น
โอเค และนี่คือม็อบทุกตัวใน Minecraft ซึ่งผมก็เคยเห็นในตัวนี้อยู่นะเคยในอัปเดต
โบราณคดี
ซึ่งกันไฟไหม
ค้นจำลองอย่างใกล้ชิดครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง
ไม่รู้
แสดงโบราณวัตถุ
แต่ฆ่าแล้วก็จะดรอปไปแท่งนี้ที่สามารถทำเป็นค้อนได้
เผาเครื่องมือเครื่องใช้
ค้อนอันนี้
วัสดุต่าง
โดยใช้
ๆ หินโลหะ
ไอ้แท่งนี้ที่ได้มาจากตัวเมื่อกี้แล้วก็
เป็นที่รู้จักกันดี
ไอ้อันนี้
เผา
ซึ่งมันจะต้องคราฟกับโต๊ะคราฟพิเศษเท่านั้น
ชิ้นส่วน
อันนั้นก็จะได้ออกมาเป็นเจ้าค้อนอันนี้
ที่นำไปสู่
ที่จริงกระหังก็ใช้นะ
ที่บ้านเชียงเมื่อปี
แต่ขอใช้กับตัวนี้หน่อยแล้วกันนะ
ชมศิลปะ
ว่ามันจะเป็นขนาดไหน
กรุงศรีร่วมสืบสาน
โอ้โหโคตรแรงเลยว่ะ ยิ่งสูงอะไรก็ยิ่งแรงนะครับ
เตรียมรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทเฟส
เอาล่ะก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับผมสำหรับการรีวิวม็อบทุกตัวในเกม Minecraft ครับนะครับ ซึ่งมีทั้งตัวที่น่าสนใจและไม่น่าสนใจมากแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นไอ้หนูมะพร้าวไอ้ตัวนั้นตัวสุดท้ายอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วกันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บายบาย ไอและอย่าลืม ติดตามไว้นะ